ขโมยอ่ะ
ขับวย
ไม่ได้ขับเร็วเลยเนี่ย
ขับวยมันก่อน
เอาจะเอา
ถ้าอย่างนั้นจัดให้เลยนะฮะรอบปีรอบแรกสำหรับวันนี้นะครับในจังหวะสามช่าเชิญเลยครับผมในเพลงชมทุ่ง เฮ ฮา เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาจนคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล่นยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าละเมื่อเวลาฝนพราม นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยลงไปไกลสุดสายตา มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่าคำบรรยาย ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเธอ ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ความหมายดีๆที่เราไม่อยากร่ำลา วันหนึ่งได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเก็บ รอยยิ้ม นี้ก่อน รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้
คือเซอร์ไพรส์มากคือแบบนี่จริงจังตั้งแต่ครั้งแรกที่น้องบอกเลยแล้ว ไม่ชอบแบบการทะเลาะวิวาทเลยอะแล้วพอเจอกับตัวแล้วแบบร้องไห้
ก็ ซึ้งแล้วก็ตื้นตันใจมากครับเพราะว่าไปค่ายตลอดไม่เคยมีน้องทำให้มาก่อน นี่เป็นค่ายแรกที่มาแล้วก็มันจะเป็นค่าย ที่น้องทำให้ด้วย
ครับผม
โอ้โหสนุกมากร้องไห้หนักมากตลกมาก
ก็ เฉยๆอะค่ะแต่ก็ซึ้งใจมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ก็ ตื้นตันใจมากแล้วก็ดีใจที่ได้ มาร่วม
ก็ ตอนแรกก็ผมรู้ครับตอนแรกก็ผมรู้ก็ ยังการอยู่ เลยแบบเทงานทุกอย่างแล้วก็วิ่งออกไปคล้ายๆแบบอารมณ์แบบประธาน
โบ๊ะใครล่ะ ใครล่ะ อ๋อตอนนั้นจุ๊บหมาน้อยขึ้นดอยเนาะ ก็แรกก็คิดว่าน้องเขาตีกันนะกับโอล่นไปพอเนาะเอากันล่นไปตึงบอลตึงกลางตึงอย่างล่นกันไปปักสดิกเกือบอย่างตึงเอาสักอย่างล่นไปพอเห็นว่าไปนั่งกินข้าวกันนิ่มซิ่วไอ้ตึงได้กินอย่างสักอย่างอยู่แต่ไอ้เขาบอกว่ามันเป็นอย่างก็เลยปิ๊กมาไม่ยากการที่สุเขานั่นนะเนาะ
คือตอนแรกอ่ะก็คิดจริงเว้ยแบบ เด็กอ่ะ ตีกันเงี้ย คือแบบ มันไม่ใช่ปะมันก็แบบโตๆกันทั้งคู่เนี่ย
คือตอนแรกก็นึกว่าแบบ
อูดัง
เอ้ย ไม่ตอนแรกพี่ๆเขาก็เป็นห่วงตัวเขาไงว่าแบบ จะเป็นอย่างกันก็
เป็นไงบ้างครับโดนน้องๆหลอก
โอ้ไม่รู้ใช้ภาพเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ว่าประทับใจมากครับที่ เซอร์ไพรส์มากเนาะเซอร์ไพรส์มากเลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไร
ตอนแรกอะที่แบบรู้ข่าวอะคือแบบ อันเนี้ยคือแบบวิ่งไปคนแรกเลยคือแบบ รู้ว่าแบบพอได้ยินชื่อปุ๊บอะน้องสีตัวเองอะก็บอกว่า น้องสีกูน้องสีกูอะแล้วแบบตะโกนเลยอะแล้วก็คือวิ่งไปคนแรกเลยแล้วเพื่อนแบบก็ตามมาแบบหมดเลย
ตอนนั้นคือแบบจะร้องไห้แล้วคือแบบทำไมน้องต้องตีกันแบบน้องไม่รักกันหรออะไรเงี้ยเสียใจอ่ะ ไปสิ
เป็นไงเป็นไง
คือแบบคือตกใจตอนแรกอะคิดว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นอะพอแบบไปถึงปุ๊บเขาบอกว่าน้องทะเลาะกันน้องทะเลาะกันแบบเหนื่อยมากเลยแล้ว ก็ประทับใจมากๆเลยที่แบบน้องแกล้งอะโกรธแอบโกรธนิดนึงแอบเคือง
เป็นไงบ้าง
ไม่ก็จริงๆแล้วมันเป็นค่ายสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยน้องๆก็บอกว่าเออเนี่ยรู้ว่าพี่ไปค่ายสุดท้ายแล้วทำเซอร์ไพรส์ให้จริงๆอ่ะคือฉันอ่ะรู้เหตุการณ์หมดเลยเว้ยว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์แต่แบบก็การแสดงไปแต่สุดท้ายออกมาก็ดีครับผมบอกว่าประทับใจน้องๆทุกคนเลยครับ
ผ่านอะ
วิ่งดิ
วิ่งกับน้องน้อยอ่ะวิ่งกับน้องน้อยคือวิ่งแบบรองเท้าแบบช่างมันจะไปก่อนเงี้ย ไปถึงปุ๊บพี่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่คุมเอง ตอนแรกคือคิดว่าจะแกล้งน้องนั่นแหละแกล้งให้น้องร้องไห้
อ่า
ดูคือไงได้ร้องไห้เอง อะไรเนี่ย
ต้องหา
วิ่งนี่
ตอนวิ่งไปเป็นไงบ้าง
โอ้วิ่งไปสุดชีวิตอะนึกว่าจะตีกันแล้วอะ
ขอบคุณน้องๆนะคะที่ทำให้กับ เอ้ย ทำให้พวกพี่รู้สึกว่า ค่ายนี้มีค่ามากๆแล้วก็ขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มกันก็ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
ถึงจบค่ายนี้ไปก็ยังฮักพวกปี้เสมอได้เนอร์ก็ตักมาในกลุ่มอู้เล่นกันตึงวันได้ตักจะตักส่วนตัวหรืออู้ในกลุ่มหรืออย่างได้หมดเลยเนอร์ก็ขอบคุณที่มาค่ายนี้เนอร์บ๊ายบาย
ภูมิใจในตัวน้องทุกคนมาก ดีใจที่ได้รวมกัน ถึงแม้ ตัวเองจะทำหน้าที่ตัวเองได้ ไม่ได้ดีที่สุด ไม่ได้เก่งที่สุด แต่ก็พยายามทำ หน้าที่ของตัวเองให้ออกมาดีที่สุด พยายามให้ความรู้กับน้องๆให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ก็มีอะไรก็ปรึกษากันได้นะ แล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆค่ะ
ก็ให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะเก็บประสบการณ์ดีๆเอาปิ๊กไปใช้ที่บ้านนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็อันไหนสิ่งที่ไม่ดีก็ย่ำไว้ที่เนี้ยละไว้ที่เนี้ยก็มันต้องเอาปิ๊กไปตัวครับผมก็ขอฝากไว้เต้าอี้ครับ
โอเคโอเคเจอกันเจอกันเจอข้างนอกก็ทักกันได้ ทักกันได้ต้องทักก่อนนะพี่จะจำใครไม่ได้หรอก เรามีปัญหาอะไรปรึกษาอะไรก็ทักไลน์มาทักเฟซมาทักได้หมดเลย
ก็อยากจะฝากบอกน้องๆทุกๆคนนะครับผมว่าอย่าท้อแท้ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนาะมันอาจจะมีปัญหามีอุปสรรค ความพ่ายแพ้หรือความล้มเหลวของแกมันคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จครับ วันหนึ่งไฟในตัวแกมันจะลุกลามขึ้นเรื่อยๆ และสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้ครับอย่าหยุดทำตามความฝันนะ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่เด้อ